อันนี้เบอร์สิบสองครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยว ไป ลุ้นกันต่อเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายครับ วันนี้ก็จะพามาครับ หาดักหนูครับผม เขาเกี่ยวเขาแล้วครับ ก็มาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้องครับพานุครับผมทางช่องท่านหมื่น คนบ้านๆครับ วันนี้ก็มาเจอกันอยู่ ในทุ่งใหญ่ที่ว่าเขาเกี่ยวเขาแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยเขาเกี่ยวหมดแล้วครับ ไปพี่น้องจะได้หาดูดักกันเลยครับนี่ครับตามคันใหญ่นี่แหละ ไปเรื่อยๆเลยครับ ไป หาดักกันเลยครับ เดี๋ยวพี่น้อง ทางหากินใหม่ๆนี่ ออกไปนู่น มาแต่นู่นนะครับ ไปเดี๋ยวหาใส่กันเลยครับพี่น้อง ทางข้างบนนู่นก็มี ลุย จัดเลยครับพี่น้องครับ หวงสิ่งครับนี่ ใส่กันเลยพี่น้อง มันมีทางทางล่างๆข้างบนนี่ดีกว่า ใส่ใส่ข้างบนก่อนครับพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง ใส่ไว้ทางบน ไปเดี๋ยวหาใส่กันต่อเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สวัสดีตอนกลางคืนครับ เอ่อเดี๋ยวจะพามาดูลวดสิ่งดักหนูแล้วครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าจะพอได้ตัวไหมครับผม ไป ลุ้นกันเลยนะครับพี่น้อง พอได้ ไป ขัวสักเวลาไหมครับ ไป เอา ไงล่ะนี่ เอานี่เด็ดพี่น้องตัวหนึ่ง ปิดตาย นี่ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง เออของขาวใหญ่ครับ นารูเลยครับนี่ อือหือ นี่ สวยพี่น้อง แก้วเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง ไป ไปลุ้นกันต่อเลยครับ ครับพี่น้อง ได้เต็มเดียวครับพี่น้อง เต็มเดียวใหญ่อยู่ ตัวเดียวได้ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องตอนแรกว่าที่เก็บแล้วครับแต่ว่า เดี๋ยวเอาไว้ลุ้นตอนเช้าอีกทีหนึ่งครับ เผื่อมันจิต ได้คู่กัน พอได้ไปซับขวสักเวลาครับผมไป หามานอนกันครับเดี๋ยวเช้าค่อยมาลุ้นกันครับพี่น้องครับผมไป เข้าบ้านนอนครับ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวจะพามาเก็บบ่วงเก็บบ่วงดักหนูแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่าจะมีแต้มอีกสักตัวไหมครับผม พอได้ไป บวกกัน เมื่อคืนก็ได้แต้มเดียวครับ หนูมีนั่นครับ มัน เหมือนมีถูครับพี่น้องครับผม มันไม่ถูก อืมมันไม่ถูกแล้วเนาะครับ มันถึงไม่ได้ <laughs> ไปพี่น้องไปดูลุ้นกันเลยครับมาเจ็ดได้อีกสักตัวไหมครับผม ไป ครับพี่น้องเห็นตะลักยึกยึกยึกอยู่เดี๋ยว เตรียมมีดก่อน พอได้เคาะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องทองขาวใหญ่ อันนี้เบอร์สิบสองครับพี่น้อง นี่ เขียว ครับ ไป ลุ้นกันต่อเลยครับพี่น้อง เหลืออีกหลายคันอยู่ครับผม ไปตัวใหญ่ครับพี่น้อง ทองขาวตัวตัวใหญ่ เท่าแขนนะครับ ไปพี่น้อง ครับพี่น้อง ได้เพิ่มอีกแค่ตัวเดียวครับพี่น้อง เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งตอนเช้าได้อีกตัวหนึ่ง โอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวกลับเข้าบ้านครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ ครับ สวัสดีครับ